อากาศน่ากลัวมากบอกเลย แต่ก็ไม่สนใจละ จะออกละ ยังไงก็จะออกวันเนี้ย ช่วงนี้อากาศที่เยอรมันก็คือไม่ดีเลย ไม่มีแดด <laughs> ฝนตก ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเหมือนกันที่ไม่มีแดด แต่ว่ายังไม่มีฝน ไม่รู้ว่าฝนจะตกมาหรือเปล่า แต่ว่าไม่สนใจแหละ ก็คือจะออกไปเที่ยวข้างนอก ก็คือวันนี้จะพาไปสวนที่มีชื่อว่า Rhododendron Park ไม่รู้ว่าพูดถูกปะนะ มันจะอยู่ออกห่างจากเปรมออกไปค่อนข้างไกลอยู่ ถ้านั่งรถประจำทางไปอย่างที่นันไปเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง มาดูว่าจะหลงไหม จะเป็นยังไง ฝนจะตกกลางทางไหม แต่ว่าดูใน Google นะคือมันสวยมาก สวนเนี้ยมันสวยมาก มันมีลูกเล่นเยอะมาก เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากว่าสวนมันจะหน้าตาเป็นยังไง ไปกันเลย อยู่บนรถแล้ว ได้ไปนะ <laughs> มานั่งหลังสุดเลย ด้วยความที่ไม่เคยมา ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปต่อรถป้ายไหนอะไรยังไง ก็เลยไม่ทันรถเที่ยวที่เพิ่งไปเมื่อกี้นี้ ก็จะต้องรออีกทีก็เกือบประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าจะได้รถคันต่อไป คือฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยมาเลยตรงนี้ ลงจากรถเมล์ละ ตอนนี้ก็เหลือแค่เดินหาทางเข้าของสวนให้เจอ ซึ่งตอนแรกแอบมีขาสั่นเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่เคยไปไหนที่ยังไม่เคยไปแบบคนเดียวแล้ว พอระหว่างทางที่ขึ้นรถเมล์มาเนี่ยคือค้นพบว่ามีหลายที่ที่เคยมา <laughs> หลายที่มาก คือผ่านหลายที่มากที่แบบเราเคยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเจอ <laughs> หรือไม่เจอ ดูจากแผนที่แล้วเขาบอกว่าอีกหกนาทีก็ถึงมาถึงแล้ว มาถูกแหละ แต่ที่บอกว่าหกนาทีถึงเมื่อกี้นี่คือแกล้งตัวเองนะ คือลืมกดปรับโหมดเป็นเดินถึงแหละ เป็นไงเก่งไหม นี่ขนาดหน้าสวนนะ ดอกไม้ยังสวยขนาดนี้ ไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห ทุกคน อันนี้คือยังไม่ไปไหนไกลนะ แต่ดูต้นนี้ดิ ดูสีมันดิ โอ้โห คุ้มมากเลยกับการมา คือทุกคนเราค้นพบว่าจริงๆอะเราอยากจะมาทางนี้ แต่เป็นยังไงไม่รู้เรามาทางนี้มาแหกเอาตรงกลาง เพราะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ ตรงนี้ดอกไม้เยอะมาก แล้วมีไปอีกเยอะเลยนะ นี่ก็จะเป็นจุดพักรับประทานอาหาร ส่วนโบทานิก้าปิดนะจ๊ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็จะอดเข้าจ้ะ เหนื่อย พัก กินของว่างข้างทาง นี่ก็คือมาถึงทางออกละ กลับบ้านละ วันนี้พามาดูดอกไม้ทั้งวันเลย คือสวนนี้สวยมากจริงๆ ดอกไม้เยอะมาก ก็ถ้าใครมีโอกาสก็ พากันมาดูได้ มันโหมันสวยจริงๆ มันเป็นสีที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือไปละ กลับบ้านละ